ເບິ່ງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ກອງເຊຍທີມນ້ອຍຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ ໂອ້ ກອງເຊຍທີມນ້ອຍຫຼາຍອີ່ຫຼີອ້າຍ ມື້ນີ້ອ້າຍ. ໂອ້
ແມ່ນ ອ້າຍເຫັນແລ້ວ ອ້າຍເຫັນແລ້ວ.
วันนี้ยิงไม่ต่ำกว่า 3 เม็ด แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ
อีกแล้ว หวานเจี๊ยบอีกแล้ว เตะกัน 90 นาที
ຈັກນາທີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຈັກນາທີແລ້ວ?
ການເຊໂລຈະທຸ່ມແລ້ວຄັບ.
ໂອ້
8 ຫຼືເປົ່າ?
26 26.
ໂອ້ 26 ນາທີແລ້ວ ຈັກໄດ້ສູນບອນ.
ຈະທຸ່ມແລ້ວຄັບ ທຸ່ມໃຫ້ຄຣິສເຕນກັບເດີບຣອຍ
ອັນນີ້ເພິ່ນຍັງມາບໍ່ຄົບເດີພີ່ນ້ອງເດີ ອັນວ່າແຟນທີມນ້ອຍລະຫຼາຍກວ່ານີ້ເດ້ແຕ່ເກົ່າ.
ເອົາເລີຍ ນ້ຳກ້ອນຢູ່ນີ້ເນາະ.
ເນັດບໍ່ດີບາດນີ້ ຕາຍບາດນີ້.
ດຽວ ທີມນ້ອຍ ສຽງຄືບໍ່ມີ
ທີມນ້ອຍຖືກຢູ່
ດຽວ
ແບັດເບິດແບບນີ້ນະ.
ບໍ່ ບໍ່ ເມື່ອກີ້ບໍ່ມາແລ້ວຂໍ.
ໂອ້ ນັ້ນກໍແມນຢູບໍ່ ອັນນັ້ນກໍໄດ້.
ย้อนคืน ยังอยู่ไม่ขยับขึ้นมา
ແມ່ນພີ່ນ້ອງ ຄຽດໜັກມື້ນີ້ ຍົກເອົາ ຍົກເອົາຢູ່ເນຍ.
ວໍເກີ
ເດີພີ່ນ້ອງເດີ
นี่ครับ เอาชัวร์ไว้ก่อน
2-0 คือ 18 นาทีລິເວີຄັບ.
3 ເມັດກໍຫວານຈຽບສິຄັບ ຖ້າເບິ່ງໂລດມື້ນີ້ນະ.
จับบอลไปเล่นบอลในกรอบเขตโทษครับ 19
ໂອ້ຍ ແຟນແມນຢູວ່າໄດ້ດິ
ກິນໝູ.
ໂອ້ ບາງຢ່າງນີ້ສຽງດັງດີບໍ່ ຂ້ອຍຢູ່ເຮືອນບາງຢ່າງນີ້.
ເອີຍ ໝູມາເດຍເນາະ.
9 ต่อ 4 ครั้ง
ຖ້າແມນຢູແພ້ນີ້ຊິເຮັດຫຍັງມື້ອື່ນນີ້ນະ?
ກິນໝູ ຫວານຈຽບ.
สกอร์เพิ่มได้นะครับ จากโอกาสที่มี
ໂອ້ ຕາຍແບບນີ້. ໃຈເຢັນເດີ ອັນວ່າກອງເຊຍທີມນ້ອຍເດີ ເນັດບໍ່ດີເດີມື້ນີ້ເດີ.
ມວຍດີເຂົາບໍ່ຕີດອກ ຍົກ 1 ຍົກ 2 ນະ ເຂົາຕີຍົກ 3 ຍົກ 4 ຍົກ 5 ມວຍດີນະ.
ຮຽກວ່ານີ້ແຫຼະ ຍົກແລກມັນຊິເບິດແລ້ວດຽວນີ້ ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສູນບອນຢູ່.
นี่เป็นผู้จัดการบ้าง ช่องข้างในไม่มีเลยครับ
ພວມກິນເຂົ້າ ພວມບອນທັນເຕະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້ອຍໄດ້ຍິນແຕ່ 3 ເມັດຫວານຈຽບວ່າຊັ້ນ. ຕາຍແບບ ໃຫ້ເບິ່ງໃນເຟສບຸກນະ.
ໂອ້ຍ ແສບຕາເດ້.
ວ່າງບໍ່? ຖອດບໍ່?
ເຮັດ
ຈົກແລ້ວ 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 ແມ່ ຈົກແລ້ວ.
ມຶງກິນໄມ່ໄດ້ ມາ
ໂອ້ຍ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ໄດ້ມາ ມາຈັບ ຈັບ.
ກອງເຊຍທີມນ້ອຍ ສຽງດັງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ฝั่งของแมนยูก็มา
ເບິ່ງ ເບິ່ງລຸ້ນແນງຈົກປາກມາເລີຍພີ່ນ້ອງ.
เมื่อเพื่อนยังนอนอยู่นานสองนานแล้ว
ทางนี้ก็เขียนเนี่ยได้ดมมือจะคอกันทางนี้ก็ได้เอ้ยกองเชียร์แมนยู
ดูจังหวะบอลโอ้โห
เอ้
ไม่กินเดคอา
ขึ้นจะ
ย
เจ็บข้อเท้าเรานะครับ
หรอกไม่กินเดคอาหรอก
เดเคอาปัดปลายนิ้วเลย
ดูว่าวารานโดนอะไรเข้าไป
คนเชียร์เป็นเชียร์พี่น้องเอ้ย DKR
โอ้เจ็บข้อเท้า
เจ็บข้อเท้าเพราะฉะนั้นผู้ตัดสินไม่จำเป็นต้องไปสั่งหยุดนะครับไม่ได้เจ็บที่ศีรษะ
เสียบถุงมือจนอยากเปื่อยเลย เอ้ย
ตัวที่สกัดบอลแล้วมันจะวางขาผิดจังหวะนะครับ
เปลี่ยนตัวเลยแม็กไว้
ไปเลือก
ของวาราน
เลือกเลือกนั่งทางไหนแม็กแว่
วอมวอม
ไปว่องไป
บอลไปเข้ามานะครับ อาจจะโดนในแค่อาต่อว่า
เห็นแม็กแว่ปะ
เห็นบ่จัดเจ้านี่จัดเจ้านี่
คือส่วนหนึ่งทางเกมรับแมนยูไนเต็ดก็แกะไม่ออกด้วยคือที่เหลือมันขึ้นอยู่กับทางฝั่งซิตี้นะครับว่า เลือกที่จะใช้โอกาสนี้บุกต่อหรือว่าจะหยุดเล่นให้
บูโน่ว่าเป็นกัปตัน วาลาน วาลาน เกือบกัดตีนอีกแล้ววาลาน
ดูว่าจะเป็นข้อเท้าหรือเปล่าจังหวะวางเท้าบล็อกตรงนี้
ใช่อืม
ข้อเท้าบิดเข้าข้างในครับ
อืม
เท้าซ้าย
ตายบาดนี่เนี่ยสิเสียเปรียบนักกว่าเขา
ไปบอกมุดว่าเมืองบอลเป็นไงห้อง
ก่อนหน้านี้นี่ทางเลือกผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนี่ก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ไปเล่นกับทีมชาติอังกฤษก็มีปัญหาเจ็บแฮมสตริงเพิ่มอีกคนนะครับ
เปบอกมุดว่าเมืองบอล
อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีสำหรับแม็กไกวร์ครับ
โอ้ย
ต่อให้
เพราะว่าก่อนหน้าก็
จิ๊บนะต่อให้
เอ้ยนี่เอาลงมา เอ้ยกองเชียร์มาตบมือสวดสวดเด้อ
บาเบอร์ปะ บาเบอร์บาเบอร์
ดู
จอมบอกคอนเทนต์
ลงน้ำหนักได้นะครับ วาราน
ตัวนี้เซนเตอร์สำรองเลยเป็น
แน่นอนแน่นอนแน่นอน ยิ้ม
วิกตอร์ลินเดโลฟนะ
ประเด็นไอดอลเพิ่นได้ยิ้มจนแก้วแห้งพี่น้องเด้อ
ลูกเตะมุมนะครับ เดบรอยมาเสาแรกคาลันขึ้นแล้ว
ใจมากใจมาก
เอ้า
ของทางมาเลเซียน่าจะข้ามเส้นแล้วครับ
ว่าเป็นเขา
เอานะ
ข้ามเส้นไปแล้ว
เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ
สองศูนย์ เอาแล้วหาแล้ว
แล้ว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 อ้าว
แล้ว
ทำประตูอีกแล้ว
พี่น้อง แหกดมมืออย่างไงพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ครับ ยากจริงๆนะครับช่วงนี้
ยิ้มจนแก้วทางนี้
แล้ววันนี้เกมผ่านมาครึ่งชั่วโมงโดยที่เขาเองก็
กินกบเกลือนเบิ่งแล้วก่อนพุ่นเบิ่งพุ่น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 เบิ่ง
โอ้ยแทบแล้ว
เล่นบอล
บ่พุ่นเบิ่ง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 พุ่น
แต่มาถึง
สิงหวงสิงอยู่ใจวะ สิงบ่ไรนะสิงมาดิสิง
นะครับ
บ่ไร
สาม
จังหวะเข้าหาบอลแล้ว
นี้บ่ไร
เน็ตหวานเจี๊ยบมาดิ
บอลข้ามเส้นไปแบบไหน
บ่ไรบ่ไร
ล้นเกินหนึ่งใบแน่นอน
ใครยิงไว้บางอย่างนี่
มาเลเซียก็เร็วแล้วนะครับ
อะไร
กลับมาไม่ทัน
เออริคาเรน
โอ้ยห้าแลนเหรอ
ถกย้อนเสาแรกเข้าไป
เท้าเสียบุรีรัมย์เฮ้ยไอ้เรา
ไป นะครับวิ่งโฉบตัดหน้าแม็กโทมิเน่ครับแล้วสลัดการคุม
นี่มงเลย
พื้นที่ของเอริกเซนในช็อตก่อนหน้ามา
โอ้ย เลยเสร็จแล้วเลยเสร็จแล้ว
หยุดการเคลื่อนที่ของฮาแลนด์ไม่ได้เองครับนักเตะที่อันตรายที่สุดในการจบสกอร์ของแมนซิตี้
นี่นี่
บอกว่า
นี
ปิ๊บบอกว่า
่
พูดแบบติดขำกับนักข่าวก่อนเกมนี้ครับบอกว่าเขาสั่งฮาลันว่าขอให้ยิง5 ลูกนะ
โอ้ยหยกแห้งเขียดนักพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ยังยกแล้ว
อันไอ้
นี่
ก็เตะจะล่องไว้จักหน่วย 3เม็ดหรอวะ
นับหนึ่งครับและเป็นประตูที่ 12ในพรีเมียร์ลีก
ล่องไว้3เม็ดบ่นี่
คุยมาท่านออกสวิตไปสองแล้ว
เกมเดินต่อแล้วครับ
2 เม็ดเลยพี่น้องเอ้ยเวิร์ดยกเอายกเอา
บอกได้เกีย
แลดแลด
บูโน่บอลได้ไอ้ดาโล
เสียงอยู่ไสเสียงนั่น
มองหาทางซ้าย
ไอ้ ก่อนผมมาผมนอนอยู่ในเฮือนเดี๋ยวได้ยินเสียงอยู่ ผมมาไผเป็นหยังเปิดหน้าต่างออกมาเบิ่ง
เจอโฟเดน ต่อ หายซานโชโฉบแล้วครับ รอโมได้ซานโช
โอ้เขียดเรียกนี่แมนยูตายแล้ว
ล็อกไปย้อนมาไปโจมิเน่ ส่งมาตั้งใหม่
ไอ้ จะไม่กูจะล็อกได้ไง
ว่า
ป้า
ที่
กองหลังก็พลาด
เออ
เออนี่กูเปลี่ยนใจแช่แข็งเลยมันเนี่ย แช่แข็งแช่แข็ง
ไม่เต็มครับ
กูส่งแล้วแช่แข็งว่ะ
แต่ว่ามาครั้ง
บ้าน
ไอ้เซนเตอร์เนี่ยเอาออกเลย แช่แข็งแช่แข็ง
3 คนนะ
แช่เลยมันเนี่ย
ก็จบที่โฟเดนนะครับ
จบ
เชียร์บอลเลยพี่น้องเด้อเชียร์บอลเด้อ
เซนเตอร์เนี่ย พลาดหมดความมั่นใจแล้วต้องเปลี่ยนออก
คือ ที่โดนเบรนท์ฟอร์ด ถล่มในช่วงต้นฤดูกาลนะครับ
แต่โหยะกูเห็นเซนเตอร์ตัวไทยไหม
น้ำหนักจ่ายครับ ไปผมหรือไม่
เนี่ยแหละ
เข้าเนี่ย
เอาละครับ
ใจแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรแฟนแมนยูเดี๋ยวยังมีอีก45นาที
2
ครึ่งหลังนะครับ
อะไรบ่
ยิง5เม็ดรวดนะครับ5เม็ดรวดบานแจ๋วนะครับ
บอกว่าอะไรจะขึ้น
จบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้นะครับ4-0นะฮะ
พีละ อีก45นาทีเด
ไม่
ที่เรียนมา
ี๋ยวยิง5 เม็ดรวด
กูไม่รู้จัก
ซิตี้
ไม่ได้กูไม่ได้เชียร์
เกิน 3ประตูนะครับ7 เกมหลังที่เล่นในบ้านวันนี้เนี่ย
ไอ้มันอยู่แต่กูดู เวลามันทำประตูว่า
เฉพาะครึ่งแรกนี่ก็เกินไปแล้วนะครับ
มันสมควรเปลี่ยนกองหลังออกมาได้
มองว่าเกมครึ่งหลังยังไงต่อครับหลังจากนี้มันผ่านมาแล้วครึ่งหนึ่งแบบนี้
เปลี่ยนใครอ่ะ เอ้าหาตัวไอ้วัยรุ่น
ก็แน่นอนครับคือนำค่อนข้างห่าง
แม็กไ
มาเล่นไป
แล้วนะครับแต่ว่าก็เชื่อว่าซิตี้
วมาลง
อะไรก็ได้กูไม่รู้จักถูกไหม
ก็ยัง คงเน้นในการครองบอลเหมือนเดิมนะครับอาจจะรัดกุมมากขึ้นด้วยเพราะว่า
ไม่รู้จักสั่ง ใจผมเหรอ
คายวอลเกอร์เพิ่งจะเจ็บใหม่ข้าวต้องใช้เซโกโกเมสไปเล่นตำแหน่งแบ็กซ้ายครับที่ต้องดวลกับอันโทนี
กูไม่รู้จัก มาช้าไปแล้ว เหมือนจะโดนยำอีก
ก็คิดว่าด้วยประตูที่นำห่างขนาดนี้นะครับคง
เพราะอะไรบอลได้มึงก็บอลได้ใจ
เล่นไปตามจังหวะเกมแต่อาจจะไม่ได้
เดี๋ยวจ้ากันสมัครมีไอ้
คาราบาวแดงใหม่
ฮัลโหลฮัลโหล
ผู้
ฮัลโหล
ใหญ่ มีวิตามินบี
ทิ้งเลยว่ะ
ถึง4เท่า
ไม่
ราคา 10 บาทเหมือนเดิมลองเลย
กูไม่เช็คมัน เดี๋ยวไม่ได้จิหลีมันมาล้างให้
เอาเบียร์พี่หมดแล้วเอาเบียร์พี่หมดเรื่อยๆ
เร็วกว่า เร็วและแรงขึ้นด้วย
เดี๋ยวนะ ไว้เดี๋ยวพัน
หาจังหวะที่ ลงมือทำเร็วได้หรือไม่
ไว้เดี๋ยวพันไหม
เดี๋ยวพันอะไร
ไว้เดี๋ยวพันหนึ่งสี่ศูนย์
อยู่เริ่มวางมา
ฮะ
ดาโล
ไว้เดี๋ยวพันสี่ศูนย์
เกี่ยวได้ เกี่ยวแล้วมองข้างใน
แบบ 10 นึงนะแบบนี้นะลองนะ
เกี่ยวที่ลัสวะ
มากเลยอ่ะ
แต่คนที่จะมาล็อกเข้าซ้าย
แล้วมาเชียร์จบเจือดแม่เลย
ไม่มีช่องอะไร
ครึ่งหลังเลยแมนยูไหม
ก็ลิเซน
เอาแล้วรวยลายไปแล้วมาดิ
ซันโชไปกับบรูโน่เอาดาโล่นะครับดาโล่ แอนโทนี ช่องปิดเปโตซิวาเซนเปอร์ซิตี้
ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อยังอยู่เด้อ
5-3-2เชื่อกูดิเบฟเล่นแล้ว
บรรยากาศ บรรยากาศ
ก็เล่น
หาหนึ่ง
เชียร์
นี่ 5-3-2ดิ
เบิ่งแม่เงียบ เงียบ
โดน
เงียบพี่น้องเงียบ
ไป เกี่ยวลูกฟรีคิกของทางแมนยู
นั่งนั่งก็ไม่ได้เลยตอน โอ้บ่ปากแค่พี่น้องบ่ปาก
ทาคู่แข่งในทาลิเวอร์พูล
ลูกสั้น
ว่า
อัน
มันไกลเกิน
แฟนแมนยูก็บ่ได้ปัดเกียร์สายถิ่นเลยแฟนลิเวอร์พูลล่ะ
เหลือ กับ
แฟนลิเวอร์พูลเกียร์สายถิ่นแล้วโทรหาบ่ได้ก็เกียร์แต่สายถิ่นแฟนลิเวอร์จักเป็นแนวไหน ติดโต้หาที่คุยน้ำแดงกับบ่ได้เคลียร์แต่สายถิ่น
หันหลังเชียร์
จะเที่ยวไหน
เพิ่นฮักกันได้เว้าพี่น้องเอ้ย อันก่อน
จะโดนแล้วแค่ที่เบอร์บ่ฟังเลย
ก่อนบอลเตะ30นาทีพี่น้องเอ้ยผมหรือว่าไปตีกัน เสียงดังขนาดมันเสียมันมีจานได้มันว่า ปีกซ้ายปีกขวาผู้นั้นลง
เป็นซี่เลยบ่
อาจจะอยู่ในไลน์นะครับเพราะว่า
เบิ่งดูเท่าได้แล้วครับ เออหาหนึ่ง66นาทีพี่น้องเอ้ายังมีเวลาเด้อกับสำหรับกองเชียร์เด้อ
ไอ้นี่ก็ไปผมคุยแฟนเมสซี่แล้วกัน
เออแฟนแมนซิตี้เด้อพี่น้อง
เอาเชียร์เยอะ
แฟนแมนซิตี้มีผู้เดียว เออมีผู้เดียวแมนยูอันนี้ก็แมนยูนะครับเด้อแมนยูแมนยู
แม่ถามว่าเขาสิยุ้มเราเลยเขาสิยุ้ม
ใจเย็นนะครับเด้อใจเย็นเด้อ
ฮะ
ยังมีอีกไหมครับ
กูเชียร์แมนซิตี้เลยกูเป็นดีชนะเออกูเชียร์
เขาสิยุ้มเลยบอกว่า
กูเชียร์ที่มีสิ่งที่เหนือกว่า
ครั้งสุดท้ายที่
เฮ้ยได้เดี๋ยวกูเชียร์อยู่แล้วได้เดี๋ยว
เฮ้ย
อยู่กับกูข้างในไป
ปี 2013 ถึง 2014
โอ้ยแมนยูเล่นโง่ๆนี่วางแผน
ยาวเลยครับ
ไอ้ฮักกากฮักกากบอก
ฮักกากโทนี่
ฮักกาก
เทนฮาก
เทียนหักเทียนหัก
ฮักกาก
โอ้โห
กูถามว่า มันเคยทำทีมอะไรวะ
ซิตี้ได้
โอ้อาเจฟดำเนาะ
โอ้ยพอ อย่ามาคุยอาจารย์ดำไปทำนู่นบอลสเปน บอลรุน
บอมีแต่ตัวดีๆเนี่ยมาขายน่ะนะ มีแต่ตัวดีๆ
ขายทิ้ง
เอากะปั้นนักเตะไง
ถ้าอยู่ฮอลแลนด์ก็ต้องไปทำนู่น โปรตุเกสแล้วก็สเปน
บอลเพิ่งสร้างทีมเย็นเย็น
สร้างทีมก็สร้างทีมไม่ได้ก่อนสร้างทีม
กินปีแล้ว
ตัวละ100 ล้าน
ด้วยเนี่ยเลยมันมีตังค์เยอะ
โอ้แรดเมาเรียกว่าแรด
มันทาหมูมันพี่มันทาแดงเดือดนะมันจะทาหมูนะ มันจะไก่อยู่นะ
จ่ายให้ไม่ได้แล้วมีช่อง มาร์ติเนส อีริเซนพยายาม
กูไม่เชียร์ฟังกูมองความจริง
คาเซมิโร่
เท่าไหร่ครับ
หักข้อ ลูกนี้แม่นครับ
บ่ใจบ่ใจบ่ได้บ่ใจ คนต้องใจเว้ยมึงคิดดูว่าไม่ต้องซื้อมาหรอกเฮ้ยคิดดูคนเฮียเลยมึงคิดดู ไม่ต้องซื้อมาหรอกกูเนี่ยเอ้ยไม่ได้น้องๆกูจะต้องซื้อกูเดินหาไอ้บีมไอ้บีม
เอา
กูเดินหาเนี่ย
เอา
เพื่ออะไรเพื่อ
เอา
ให้ไอ้บีมใส่หนักๆเนาะกูต้องเดินไป แมคโครนะ
กดอะไรมาบ้างเนี่ย
ไอ้นี่บอก เฮ้ย ไอ้อยู่เป็นคน ไม่ต้องซีมาหรอกว่า อ้าว เฮ้ย ไม่ได้
คิดเอา คิดเอา
คนมันยำ
คิดเอา คิดเอา เขาฟังแล้วกูที่รู้
อ้าว หก หก หกแล้ว หกแล้ว หกแล้ว
ในเหลี่ยมที่โดน
เฮ้ย เห็นใจบ่
ตัวไปแล้ว โอ้ ยืดหยุ่นดีเหลือเกิน
เฮ้ย จุดโทษบ่
กลับตัวมาจิ้มทำลายจังหวะได้อีก
เฮ้ย ต้องจุดโทษนี่
ไม่พอใจเลยนะ ที่ทีมถูกออกในกรอบเขตโทษอย่างนี้
ให้เรียบร้อยดิ
โอ้